นี่ครับ นี่ครับมาพ้อแตกเห็ดครับ น่าสิแม่นนะผมว่า แม่น นี่ครับ แตกบักแง่โลด แตกหนึ่งครับ นี่ก็อาจสิแม่นนะ บ่แม่น แข็งโพด สามดอกครับ ไป อันนี้แม่นบ่นี่ แม่นบ่ บ่แม่น เหลือสี่ดอกคือเก่าแล้วครับ เหลือเชื่อครับนี่ แตกเห็ดเผาะ มันขึ้นโคนครับ มันแตกจนแห้งครับ เบิ่ง มันดอกใหญ่แฮง อ่อนๆ อยู่เลยครับนี่ ขึ้นโคนครับ สองดอก ดอกใหญ่ๆ อ่อนๆ เลยครับ ครับ แตกหนึ่งน่าสิแม่นครับ แม่นอีหลีครับ โอ้ย เพิ่นแล้งว่าซั่น ดอกงามๆ ครับนี่ สามารถเอาไปเฮ็ดกินได้เลยครับ เอามาเก็บเห็ดเผาะแล้งนี่ครับ พี่ครับ แตกหนึ่ง ว่าหั่นนึกว่าบ่แม่นครับนี่ นี่แม่นนะครับนี่ เราบ่ได้เอาซ้อนมา นี่ครับ พุ่นครับข้างล่าง ดอกอ่อนๆ เลยครับเบิ่ง นี่ดอกหนึ่ง บ่ได้เอาซ้อนมา เอามาอยู่ครับ แต่ไว้ในรถ บ่ได้ถือลงมา พี่ครับ มีเสย ครับ มันไง นี่ก็น่าสิแม่นนะครับ สภาพคือต้นข้าวตายนะครับ แต่ว่าเห็ดครับในบวกนี่ครับ แม่นเบิดเด้ครับนี่ มันได้กินได้บ่นะครับหม่องนี้ มันแห้งโพดไหมครับ บ่ได้มาเบิ่งตอนที่มันแตกใหม่ๆ เหี่ยวๆ ครับ เบิ่งแตกเห็ด ดอกน้อยๆมันใหญ่บ่ได้ครับ นี่ แต่ว่าดอกใหญ่มันยังแข็งแรงดีครับนี่ อ่อนๆเลยครับ มันยังมีความชุ่มชื้นครับ ดอกเห็ดเผาะ นี่ ครับแตกหนึ่ง พาหานำกันต่อครับ นี่ครับ แตกหนึ่ง แห้งๆ นี่ดอกมัน นะครับ ดอกหนึ่ง นี่ครับ อ่อนอยู่ นี่ครับ แตกหนึ่ง แห้งๆครับ เบิ่งสภาพ แต่ก็มีครับ นี่ครับ แตกหนึ่ง พอได้ป่นอยู่ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เอาไปเติมกันกับเฮาได้เก็บบางหันสามแตกใหญ่ๆครับ เอาไปป่นใส่กัน นี่ครับ แตกหนึ่ง ดอกน้อยๆ เห็ดอยากออกอยู่หักแล้งครับ นี่ครับ แตกหนึ่งน้อยๆ นี่ครับ แตกหนึ่ง แล้งแต่เห็ดอยากออกครับ นี่ครับ ฮอยมันออกตั้งแต่พุ้น บ่เห็น เฒ่าเบิดแล้วครับ กำลังเริ่มเฒ่า แต่ดอกนี้บ่เฒ่าแล้วครับนี่